พรานพเนจร สอง ให้เสียงโดยน้าชู บทที่สาม คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล พลังอาคมอะไรของมันวะเนี่ย มยมอุทานออกมาเสียงดังหลังจากที่ปลิวถอยหลังออกไปจากบริเวณนั้นเพราะเสียงคำรามของผู้นำเผ่าเอราวัณที่พัดทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตนปลิวออกไป พลันปรากฏหมอกสีแดงราวกับละอองเลือดตามร่างของผู้นำเผ่าเอราวัณที่ได้สติแตกระเบิดความโกรธ ระหว่างนั้นกองทัพเผ่าเอราวัณก็เดินมาหยุดยืนอยู่ด้านหลังผู้นำเผ่า ซึ่งความน่าเกรงขามของกองทัพเผ่าเอราวัณได้แปลเปลี่ยนเป็นความสะพรึงกลัวชวนขนลุกเมื่อร่างอันใหญ่กำยำที่ดูน่าเกรงขามยืนถือหอกนับร้อยร้อยร่างได้ค่อยๆเปลี่ยนร่างกลายเป็นเหมือนกับอสูรปีศาจเป็นสิ่งที่อยู่เหนือสามัญสำนึกของสิ่งที่พบเจอ ดวงตาสีแดงฉานราวกับปีศาจ กรงเล็บยาวแหลมคมปรากฏขึ้นมาบนมือที่มีทั้งสี่แขน คมเขี้ยวเสียออกมานอกริมฝีปากด้วยความน่าเกลียดน่ากลัว ไอ้พวกนี้มันบ้าไปแล้ว ผ่านเข้มสบถออกมาด้วยความตกใจไม่เห็นเหล่ากองทัพชนเผ่าเอราวัณที่เคยมีร่างอันน่าเกรงขามได้แปลเปลี่ยนกลายร่างตนให้เป็นอสูรไปเสียแล้ว จงสังเวยเสียบาปริษยาผู้อ่อนแอ เสียงสบถคำรามแฝงไปด้วยพละอำนาจดังมาจากจุดที่บาปริษยาถูกหอกตรึงร่างไว้ และตอนนั้นผู้นำเผ่าเอราวัณก็มายืนตรงหน้าด้วยความรวดเร็ว ไม่ไม่กูยังมีประโยชน์บาปโทสะกูแปลงกายหลอกล่อพวกมันได้ เสียงเอ่ยและล่ำละลักดังมาจากบาปริษยาราวกับอ้อนวอนร้องขอชีวิตก่อนที่มืออันใหญ่โตของบาปโทสะจะเอื้อมไปจับใบหน้าบาปริษยา เหล่าฝูงงูที่อยู่บริเวณนั้นต่างพยายามกรูเข้ามากัดร่างของผู้นำเผ่าเอราวัณที่บัดนี้ได้ถูกอาคมบาปแห่งโทสะครอบงำไปเสียแล้ว งูบางส่วนได้เลื้อยขึ้นมารัดมือบาปแห่งโทสะราวกับว่าจะรับรู้ถึงความอันตรายที่กำลังเกิดขึ้นกับนายตน สิ้นเสียงกรีดร้องมีเสียงของกะโหลกถูกบดจนแตกละเอียดพร้อมกับเสียงของงูที่ขู่ออกมาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะสลายหายไปพร้อมกับร่างของบาปริษยาที่สิ้นใจนอนแน่นิ่งหงายหลังลงไปกับพื้น นี่มึงทำหาอะไรวะ ตะวันตะโกนเสียงดังไปยังร่างของบาปโทสะที่มีหมอกสีแดงเสมือนกับละอองเลือดปรากฏปกคลุมร่าง พวกมึงทุกตัวต้องตายไอ้พวกเศษเดน เสียงสบถคำรามแฝงมาด้วยพลังอำนาจได้ดังขึ้นราวกับมีอำนาจลึกลับอันแหลมคมมาจ่อที่คอคนทั้งสี่จนรู้สึกขนลุก นี่ไอ้ปีศาจ อย่าบอกนะว่าก่อนหน้านี้มึงกินคนไปเยอะ ตะวันเอ่ยด้วยความโมโหจากนั้นก็พุ่งร่างไปยังบาปโทสะที่นำหัวของบาปริษยายืนออกไปบนฟ้า ด้วยวิญญาณแห่งบาปริษยาและวิญญาณเหล่ามนุษย์นับพันที่มันกินเข้าไป ข้าขอมอบและสังเวยทุกสรรพสิ่งของมันให้กับท่าน พญานาคราชกายาพญาครุฑอสรพิษ เสียงร้องคำรามดังสนั่นกึกก้องเหล่ามวลเมฆสีดำครึ้มได้มารวมตัวกันอยู่ในจุดเดียว ทันใดนั้นเกิดเสียงท้องฟ้าคำรามดังกึกก้องจนทำให้พื้นดินด้านล่างสั่นสะเทือนราวกับจะถล่มลงมา ทั้งสี่ชีวิตที่กำลังแหงนหน้ามองเงาอันสีดำทะมึนที่อยู่บนฟ้าซึ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่เหนือฟ้าขึ้นไปภายในก้นเมฆสีดำ ร่างของคนทั้งสี่เริ่มชาราวกับถูกแช่แข็ง ดวงวิญญาณที่อยู่ในร่างได้สั่นสะท้านราวกับจะหลุดออกมาเป็นการสั่นเตือนถึงอันตรายที่มาจากจิตใต้สำนึกที่กำลังบอกให้คนทั้งสี่หนีเหล่าบรรดากองทัพโครงกระดูกและกองทัพเอราวัณอสูรต่างคุกเข่าก้มลงกราบลงไปกับพื้นด้วยความหวาดกลัวต่อสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ภายในเมฆดำทะมึน เสียงฟ้าร้องคำรามดังขึ้นมาเป็นระยะระยะ พื้นดินด้านล่างสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหว ตัวอะไรวะเนี่ยทำผ้าคลุมพายสั่นสะเทือนไปหมด มยมอุทานขึ้นพร้อมกับใช้มือมาแตะที่หน้าอกตนรู้สึกถึงหัวใจกำลังเต้นสั่นระรัวผ้าคลุมพรายที่คอยคุ้มครองมยมอยู่ได้เกิดสั่นสะท้านขึ้นมาราวกับจะสลายไปยังไงอย่างนั้น พรานเข้มข้าใช้วิชาเรียกสัมภเวสีไม่ได้ พรานไก่เอ่ยบอกพรานเข้มที่ยังแหงนหน้ามองบางสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ภายในเมฆดำทะมึนก้อนนั้นด้วยความตกตะลึง คงเพราะมีบางอย่างที่มีพลังอำนาจยิ่งใหญ่แม้กระทั่งภูตผีวิญญาณยังหวาดหวั่นนี่ใช่พญานาคราชกับพญาครุฑจริงหรือ เหตุใดกลิ่นอายที่ข้าสัมผัสได้มันเป็นความน่าสยดสยองมิใช่ความหวาดเกรง พรานเข้มอุทานออกมาด้วยความไม่เชื่อในสายตาตัวเองในขณะที่ยังคงแหงนหน้ามองขึ้นไปบนฟ้า พลันนั้นเสียงฟ้าร้องกึกก้องจนพื้นดินสะเทือนปรากฏมาพร้อมกับฟ้าแลบก่อนที่ขนทุกเส้นบนร่างกายของคนทั้งสี่จะลุกสู้ขึ้นมาทั่วร่างราวกับเป็นปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณของร่างกายที่สัมผัสได้ถึงอันตรายก่อนสมองจะสั่งการ เหล็กไหลจงปกปัก ตะวันตะโกนเสียงดังลั่นทันทีที่สัญชาตญาณรับสัมผัสได้ถึงอันตรายสิ้นเสียงตะวันเวลาเดียวกันนั้นก็เกิดปรากฏการณ์ฟ้าผ่าลงมายังจุดบริเวณที่คนทั้งสี่ยืนอยู่นับสิบสิบครั้งในเสี้ยววินาทีเดียวกันและมีฟ้าผ่ากราดลงมาบริเวณรอบๆอีกสิบครั้งเช่นกัน ทั้งสี่ชีวิตต่างยกแขนขึ้นมาบังใบหน้าตนเองเอาไว้ โอ๊ย นี่ยังไม่ตายเหรอเนี่ย มยมสบถออกมาขณะที่ค่อยๆลืมตาและนำแขนที่ยกมาบังหน้าตนลงพร้อมกับมองไปรอบๆบริเวณซึ่งมีรอยไหม้จากฟ้าผ่าลงมาร่างของกองทัพเอราวัณอสูรจำนวนหนึ่ง ได้มีร่างที่ไม่เกรียมอยู่ในท่าหมอบกราบจากสายฟ้าที่ผ่าลงมาจากเบื้องบนณจุดที่ทั้งสี่กำลังลดแขนลง ตอนนั้นได้ปรากฏพระขรรค์ที่ตะวันเคยถืออยู่ลอยเปล่งประกายเป็นเกราะคอยปกป้องคนทั้งสี่โดยบริเวณปลายพระขรรค์นั้นได้ปรากฏรอยบิ่นร้าวขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดก่อนที่ตะวันจะเอื้อมมือไปหยิบพระขรรค์ที่ลอยมาหาตนเอาไว้อย่างหวงแหน ขอบคุณครับขอบคุณ ตะวันเอ่ยขอบคุณพระขรรค์ที่สร้างขึ้นมาจากเหล็กไหลซึ่งเป็นของต่างหน้าเพียงอย่างเดียวของพรานก่ำที่เหลือไว้ให้ตน ด้วยเหตุนี้คนทั้งสี่จึงรอดจากสายฟ้าที่ผ่าลงมานับสิบครั้งอย่างน่าอัศจรรย์แต่บัดนี้มีร่องรอยร้าวจากการปกป้องคนทั้งสี่ นั่นมันตัวอะไรวะ มยมเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าท่าทางที่ดูตื่นตะลึงเขาแหงนหน้ามองไปบนฟ้ามันชวนให้รู้สึกสยดสยองเป็นอย่างมาก มือที่กำมีดหมออยู่เกิดสั่นราวกับจะหลุดจากมือ นาคราช ครุฑ ไม่ใช่ ตัวหาอะไรวะพรานเข้ม พรานไก่เอ่ยออกมาขณะมองสิ่งที่ปรากฏออกมาจากด้านหลังก้อนเมฆดำทะมึนด้วยสายตาที่ราวกับว่าไม่เคยเห็นมาก่อน พรานเข้มเองที่ยืนนิ่งก็ตกตะลึงเช่นกัน มะ มันกลายเป็นอสูรไปแล้วนาคอสูรครุฑอสูรตัวตนอันสูงสุดของครุฑและนาคหายไปไหนกันหมดนี่แม้กระทั่งพวกท่านก็ยอมให้พวกปีศาจไปแล้วหรือ พรานเข้มเอ่ยออกมาราวกับไม่เชื่อสายตาตัวเอง หุบปากไอ้มนุษย์เศษสวะอย่ารีบบังอาจใช้ปากเน่าๆของพวกมึงเรียกท่านเทพเช่นนี้ ไปจัดการมัน บาปแห่งโทสะคำรามขณะที่ยืนมองคนทั้งสี่จากนั้นเหล่าเอราวัณอสูรที่เหลืออยู่ต่างก็พุ่งกรูเข้าโจมตีตามคำสั่งของผู้นำ และตอนนั้นก็เกิดการปะทะดังสนั่นหวั่นไหว เสียงของอาวุธเข้าฟาดฟันกันเสียงของการเฉือนทะลวงเนื้อเสียงคำรามของกองทัพเอราวัณอสูรดังสนั่นหวั่นไหวแม้จะสร้างบาดแผลลึกบนร่างของพวกมันบั่นแขนจนขาดสะบั้นแม้จะบาดเจ็บสักเท่าใด หากไม่ตัดคอหรือแทงสมองแทงหัวใจ พวกมันก็ยังคงสู้ต่อทั้งอย่างนั้นจนกว่าจะตายราวกับว่าเหล่ากองทัพเอราวัณอสูรนี้ไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดเลยแม้แต่น้อย พรานเข้มพรานไก่รีบเข้าไปในเมืองตามหาบาปแห่งอัตตายข้าทีครับเป็นมันแน่ที่ควบคุมความตายได้ขอแค่ทำลายพิธีกรรมของมันก็หยุดการเวียนว่ายตายเกิดของเหล่าอสูรได้ครับ ตะวันเอ่ยราวกับรู้ถึงสถานการณ์นี้ดีและก็เป็นไปตามที่ตะวันคาดไว้ร่างของเอราวัณอสูรและกองทัพโครงกระดูกที่เพิ่งถูกปลิดชีพไปก็ลุกขึ้นมาสู้ทั้งอย่างนั้นแม้กระทั่งร่างที่หัวขาดหลุดออกจากร่างแล้วก็ตาม ข้าจะต้านมันไว้กับตะวันเองพ่อพรานไก่รีบไปด้วยแล้วครับก่อนที่ตัวบนฟ้ามันจะเคลื่อนไหว มยมตะโกนบอกพรานเข้มพ่อตนและพรานไก่ให้รีบไปตามที่ตะวันบอก พวกเอ็งอย่าตายเชียวล่ะ ไป พรานไก่ตะโกนตอบพร้อมกับเอ่ยชวนพรานเข้มให้วิ่งฝ่ากองทัพอสูรที่กำลังรุมล้อมออกไปโดยตะพดของพรานเข้มและกระสุนของพรานไก่ราวกับเป็นกระสุนคดมันพุ่งเข้าไปยังหัวของเหล่าอสูรตนแล้วตนเล่าราวกับมีชีวิต พรานทั้งสองก็ฝ่าแหวกกองทัพอสูรที่รายล้อมตนออกไปจนเกือบจะถึงลานโล่งด้านนอก อย่าคิดที่จะทำเช่นนั้นไอ้พวกเศษเดน เสียงคำรามดังมาจากร่างบาปโทสะก่อนที่มันจะขว้างหอกกระดูกพุ่งไปยังร่างพรานทั้งสองหมายจะเสียบแทงให้ทะลุร่าง ทว่าก่อนที่คมหอกจะถึงพรานเข้มพรานไก่ก็มีวัตถุบางอย่างพุ่งชนเข้ากับหอกกระดูกที่ถูกเคลื่องมาจนทำให้กระเด็นปลิวเปลี่ยนวิถี อย่าได้คิดไอเดรัจฉาน ตะวันเอ่ยขึ้นหลังจากพุ่งร่างไปพร้อมกับใช้พระขรรค์เบี่ยงทิศทางของหอกไปอย่างฉิวเฉียด แม้ตะวันตอนนี้จะรู้สึกมือชา เฮ้อ ไอเศษเดนลูกศิษย์ไอสวะนั่น บาปโทสะคำรามออกมาด้วยความไม่พอใจเป็นอย่างมากดวงตาอันแดงฉานของมันเพ่งมองที่ร่างของตะวันราวกับอยากจะฉีกออกเป็นชิ้นๆพลางเดินตรงเข้ามายังจุดที่ตะวันกำลังใช้อาวุธสะบันร่างเหล่ากองทัพอสูรต่อในทันทีที่ได้ป้องกันการโจมตีหอกกระดูกไป ฮะ น่าสนใจนัก มนุษย์เอ๋ย จงหยุด น้ำเสียงอันทรงพลังได้ดังมาจากบนท้องฟ้าร่างของพรานทั้งสี่ที่กำลังวิ่งอยู่ก็เกิดอาการแข็งทื่อราวกับถูกพลังอำนาจมหาศาลบีบรัดเอาไว้อย่างนั้นจิตใต้สำนึกรวมถึงสัญชาตญาณได้บ่งบอกย้ำเตือนถึงอันตรายให้กับพรานเข้มพรานไก่ขณะนี้ ว่าหากทั้งสองขัดขืนคำสั่งเมื่อครู่อาจทำให้ถึงตายเลยก็ได้ เฮ้อ ย่อมเป็นเช่นนั้น มนุษย์เอ๋ย เสียงอันน่าสยดสยองดังมาจากอีกด้านบนท้องฟ้าด้วยความพึงพอใจเป็นร่างคล้ายกับนกยักษ์ที่มีความสูงตั้งแต่เท้าจรดหัวเกือบเกือบหกเมตรร่างถูกปกคลุมไปด้วยขนนกทว่ากลับมีดวงตานับร้อยดวงปรากฏขึ้นส่วนที่น่าสยดสยองไม่แพ้กันก็คงเป็นส่วนของใบหน้าที่มีจะงอยปากยื่นยาวออกมาเหมือนกับนกแต่มีขนาดที่ใหญ่ตามร่างที่ได้ปรากฏ ดวงตาเล็กๆแออัดเบียดเสียดกันอยู่นับร้อยดวงกำลังกรอกตาไปมาอยู่ในใบหน้าเดียวกันจะงอยปากได้เผยออกเห็นฟันเล็กๆแหลมคมนับพันๆซี่มันปรากฏให้เห็นน่าสยดสยองเวลาที่มันเอ่ยพูดจะงอยปากอันใหญ่ยักษ์นี้จะแยกออกเป็นหกส่วนบานออกเหมือนกับดอกบัวที่บานก่อนจะคืนกลับมาประกบกันลงดังเดิมหลังจากที่พูดจบ ด้านข้างกันนั้นมีร่างที่คล้ายกับงูยักษ์ลอยอยู่ทว่ากลับมีมือปรากฏออกมาตามลำตัวที่ยาวเลื้อยคดเคี้ยวไปมาบนอากาศนับพันๆแขน ส่วนหัวที่มีหงอนก็มีหัวงูเล็กๆนับพันเคลื่อนไหวยั้วเยี้ยไปมาดูน่าสะพรึงขนลุกเป็นอย่างมาก บนใบหน้ามีเพียงส่วนปากที่แบ่งออกเป็นสองปากซึ่งมีเขี้ยวแหลมคมนับร้อยๆซี่ปรากฏออกมานอกปากให้เห็น หุบปากไอตัวหน้าขนลุก มยมตะโกนเสียงดังลั่นขณะรับมือกับกองทัพอสูรเอราวัณบนร่างของมยมปรากฏร่างที่คล้ายกับผู้หญิงซึ่งมีลำตัวโปร่งแสงสีน้ำเงินกำลังกอดคอไว้เสมือนเป็นผ้าคลุมกรอบป้องกันให้กับมยมหลุดออกจากอำนาจลี้ลับของนาคและครุฑอสูร ไปเลยครับพรานเข้มพรานไก่ ตะวันตะโกนร้องบอก ไอ้ห่าเอ้ยวิ่งไอ้เข้มนี่เองกับข้าแก่จนเลอะเลือนจนหวาดกลัวพวกอสูรเชียวหรือไม่อยากเชื่อเลยว่าข้าจะกลัวตาย ข้าไอ้ไก่เนี่ยนะ พรานไก่ตะโกนก้องปลุกใจตัวเองพร้อมกับอาการหัวเสียให้กับท่าทีตน กูยังไม่อนุญาตให้พวกมึงขยับไอ้พวกมนุษย์ ดื้อด้านนักเช่นนั้นพวกมึงก็จงตายไปเสีย เสียงอันทรงพลังอำนาจชวนขนลุกได้ดังขัดเสียงขัดเสียงอันทรงพลังอำนาจชวนขนลุกได้ดังขึ้นมาอีกครั้งจากนาคอสูรและครั้งนี้มีของเหลวสีม่วงถูกพ่นออกมาจากปากทั้งสองข้างของนาคราชอสูรตนนี้กลายเป็นหยดละอองราวกับหาฝนกำลังตกลงมาจากบนท้องฟ้า มยมมองด้วยความแปลกใจเมื่อเห็นละอองสีม่วงบนท้องฟ้ากำลังตกลงมาพลางกลั้นหายใจเพราะกลิ่นฉุนอันรุนแรงของพิษได้เสียดแทงไปที่ปอดขณะนี้ <laughs> เช่นนั้นกูก็คงต้องเล่นด้วย พญาครุฑอสูรที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าได้เอ่ยขึ้นหลังจากเห็นละอองหาฝนพิษของพญานาคราชอสูร และตอนนั้นก็เกิดเสียงคำรามดังกึกก้องกัมปนาทแผ่นดินสั่นสะเทือนตะวันและมยมได้รีบนำมือมาอุดหูตนไว้ทันทีพรานเข้มและพรานไก่ที่กำลังวิ่งฝ่าเหล่าอสูรบริวารก็ได้นำมือขึ้นมาอุดหูตนไว้เพื่อลดความรุนแรงของเสียงกรีดคำรามที่ดังอยู่ขณะนี้ทำเอาพรานเข้มและพรานไก่แทบจะหัวระเบิดเลยทีเดียวราวกับมีใครบางคนใช้เข็มนับร้อยๆเล่มทิ่มแทงเข้ามาที่ร่างและสมองเหมือนกับมีมือขนาดใหญ่ยักษ์กำลังบีบหัวอยู่อย่างไรอย่างนั้น ทว่าเหล่ากองทัพอสูรหาได้สนใจไม่แม้หลายตนถึงกับต้องหัวระเบิดแต่พวกมันก็ยังคงกรูเข้ามาโจมตีพรานทั้งสองที่พยายามใช้มืออุดหูตนพร้อมกับหาโอกาสตอบโต้พวกมันไป ทางด้านตะวันและมยมได้ปล่อยมือที่เคยอุดหูออกพร้อมกับพยายามฝ่าวงล้อมกองทัพอสูรที่ขวางอยู่เพื่อไปช่วยพรานไก่และพรานเข้มแม้ว่าตอนนี้จะมีเลือดไหลออกมาจากหูของคนทั้งสองก็ตาม แย่แล้วไม่ทันแน่ลองหาฝนพิษม่วงนั้นใกล้ถึงตัวพ่อข้ากับพรานไก่แล้ว มยมตะโกนออกมาด้วยความร้อนรนขณะที่กำลังฝ่าเหล่าอสูรออกไป โถ่เว้ยระวังพิษด้วยนะครับ ตะวันตะโกนแม้จะรู้ว่าพรานทั้งสองไม่ได้ยินแล้วก็ตามโดยพยายามเหยียบร่างของเหล่าอสูรเพื่อจะเข้าไปหาพรานเข้มและพรานไก่ที่รับมือกับเหล่าอสูรพร้อมกับคอยรับมือกับเสียงคำรามอันทรงพลังที่ทำให้แม้กระทั่งพื้นดินสั่นสะเทือนด้วยความทุลักทุเล โอมนะโมเบี่ยงซ้ายพุทโธเบี่ยงขวาสังโฆเบี่ยงออก หืม ไอ้ไก่ วิชาข้ามันใช้ไม่ได้ผลว่ะ พรานเข้มบอกเพื่อนขณะใช้มีดหมอป้องกันการโจมตีของเหล่าอสูรซึ่งกำลังถาโถมกันเข้ามาอย่างไม่กลัวตาย บัดนี้ละอองฝนสีม่วงก็ได้เข้าใกล้คนทั้งสองโดยเหลือเพียงระยะห้าเมตรแล้ว จงเป็นเกียรติที่ชีวิตอันไร้ค่าของพวกมึงจะกลายมาเป็นพลังให้กับพวกกู นาคราชอสูรที่ลอยอยู่บนฟ้าได้เอ่ยขึ้นด้วยความพึงพอใจ โดยที่ครุฑอสูรที่อยู่ข้างๆยังคงกรีดร้องคำรามอยู่แบบนั้น และชั่วพริบตาก่อนที่ละอองหาฝนพิษจะถึงร่างพรานทั้งสองปรากฏเปลวเพลิงลุกโหมปกป้องร่างของพรานไก่และพรานเข้มไว้อย่างทันท่วงทีก่อนที่พิษฝนม่วงจะสัมผัสร่างเกิดเสียงระหว่างอาคมปะทะกันดังสนั่นหวั่นไหว ก่อนละอองหาฝนพิษม่วงที่สาดเข้ามาจะละลายหายไป มีอีกส่วนที่กระจายไปถูกร่างเหล่าอสูรที่อยู่รอบๆทันทีที่ร่างของเหล่าอสูรสัมผัสเข้ากับละอองพิษสีม่วงร่างของอสูรเหล่านั้นก็ละลายกลายเป็นของเหลวไม่เหลือแม้กระทั่งกระดูก ส่วนเสียงกรีดร้องคำรามอันทรงพลังก็ได้เงียบลงเมื่อหอกและดาบจำนวนนับร้อยๆเล่มได้พุ่งมาหานาคราชอสูรและครุฑอสูรที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศก่อนที่อาวุธเหล่านั้นจะถูกครุฑอสูรหันมากรีดร้องคำรามใส่จนหอกและดาบร่วงลงสู่พื้นเบื้องล่าง มันผู้ใดกันบังอาจนัก เสียงนาคราชอสูรสบถคำรามออกมาด้วยความไม่พอใจเป็นอย่างมากที่พิษอันแสนภาคภูมิใจได้สลายหายไป ไม่สามารถทำอันตรายเป้าหมายได้ ไอ้ห่านั่น มันใช้วิชาครุฑ กูได้กลิ่นอายของนาคราชจากเปลวเพลิงนั่น มันเป็นไปได้ยังไง มนุษย์ที่สามารถรับเอาวิชานาคราชและครุฑมาได้ช่างหัวไอ้พวกงอกนั่นจับมันมาให้กูเดี๋ยวนี้ เสียงครุฑอสูรสบถเสียงดังลั่นดวงตาเล็กๆที่เบียดกันอยู่ได้จ้องไปยังร่างของใครบางคนที่อยู่ด้านล่างทำให้นาคราชอสูรรีบหันควับมองลงไป และภาพที่เห็นคือตะวันที่ยืนอยู่โดยแขนซ้ายของตะวันปรากฏเปลวเพลิงออกมาส่วนมือขวามีหมอกสีดำลอยปกคลุมอยู่ นั่นเปลวเพลิงของนาคราชอัคคี เอ็งเป็นเพียงมนุษย์และเอาวิชานาคราชอัคคีมาได้ยังไง นาคราชอสูรสบถด้วยความหัวเสียไม่พอใจก่อนจะพ่นฝูงสัตว์มีพิษออกมาจากปากทั้งสองข้าง เหล่าฝูงผึ้งต่อแตนแมงป่องงูสัตว์มีพิษทุกชนิดได้ถูกพ่นลงมายังพื้นดินด้านล่างพร้อมของเหลวสีม่วงที่ติดไปทั่วตัวเมื่อสัมผัสได้กับพื้นดินก็เกิดฤทธิ์กัดกร่อนพื้นดินละลายออกเป็นบริเวณกว้าง หญ้าและต้นไม้ที่ถูกสัตว์มีพิษอีกส่วนหนึ่งสัมผัสก็ต่างเฉายืนต้นตายไป เฮ้ย กูน่าจะฆ่ามึงตั้งแต่ตอนนั้นไอ้เศษสวะ บาปแห่งโทสะสบถด้วยความเกรี้ยวกราดมันวิ่งเหยียบบริวารอสูรตนเข้ามาพร้อมกับหอกกระดูกที่สร้างขึ้นมาจากร่างบริวารมันตรงเข้าหาตะวันด้วยความโกรธแค้นและหัวเสีย ตะวันระวัง มยมตะโกนบอกตอนนี้ตะวันดูเหมือนจะยืนหยุดนิ่งอยู่กับที่โดยที่แขนทั้งสองข้างมีเปลวไฟและหมอกสีดำค่อยๆคลายออกราวกับว่าร่างของตะวันหยุดชะงักเพราะใช้พลังอาคมเกินกว่าจะรับไหว โถ่เว้ย มยมที่เห็นดังนั้นจึงพุ่งเข้าไปช่วย รีบไปเถอะพรานไก่ พรานเข้มที่ไม่เคยเห็นมยมในด้านจริงจังขนาดนี้มาก่อนก็ข่มใจพูดเสียงดังเพิ่มความมั่นใจให้กับตนเอง โอมสัมภเวสีอิติมานังพูดผีพรายร้ายจงออกมาให้หมด สิ้นเสียงพรานไก่ร่ายบริกรรมคาถาก่อนจะล้วงมือลงไปในย่ามหยิบกระบอกไม้ไผ่ปล้องหนึ่งที่มีขนาดเท่าแขนผู้ใหญ่ซึ่งมีรอยขีดเขียนอักขระสีดำอยู่เต็มไปหมดพร้อมกับผ้ายันสีแดงที่ถูกด้ายสายสิญจน์รัดเอาไว้มิดชิด บัดนี้ได้ถูกพรานไก่โยนออกไปด้านหน้า ผีร้ายหาก้อมพูดผีทุกตนเอ๋ยมึงจงทำให้พวกมันได้เห็นถึงความเฮี้ยนเดี๋ยวนี้ พรานไก่ตะโกนก่อนที่ปล่องไม้ไผ่จะตกกระทบสู่พื้นกระบอกไม้ไผ่ก็แตกออกไปอย่างง่ายดายในทันทีและตอนนั้นก็เกิดกลุ่มหมอกควันสีขาวพวยพุ่งขึ้นมาตามมาด้วยเสียงกรีดร้องชวนสยดสยองก่อนปรากฏร่างเหล่าดวงวิญญาณนับยี่สิบตนซึ่งบางตนมีลักษณะที่คล้ายกับคนมีเขี้ยวงอกออกมาตามมุมปาก ดวงตาลึกโบตามนิ้วมือมีเล็บยาวเฟื้อยบางส่วนก็เป็นเสือที่ดูดุร้าย และทันทีที่ปรากฏร่างพวกมันก็กรูเข้าไปกัดกินเหล่าอสูรด้านหน้าด้วยความหิวกระหาย ข้าไม่อยากใช้เลยมันคือเหล่าพูดผีเสือสมิงที่ข้าปราบตั้งแต่สมัยยังอยู่กับไอ้กำ อย่าไว้ใจพวกมันเด็ดขาดนะพวกมันเป็นพูดผีที่แม้แต่ข้ารับมือก็ไม่ไหว รีบไปเถอะไอ้เข้ม พรานไก่ตะโกนสุดเสียงฝ่าเสียงคำรามของอสูรและผีร้ายที่กำลังกัดกินสู้กันอย่างดุเดือดก่อนที่พรานทั้งสองจะรีบวิ่งออกไป เฮ้ยมึงอีกแล้วหรือพรายน้ำ บาปโทสะสบถด้วยความหงุดหงิดเมื่อเห็นมะยมที่มายืนใช้มีดหมอรับมือหอกของตนที่หมายจะทะลวงร่างของศัตรูด้านหน้า เออสิวะจนกว่ามึงกับกูจะตายกันไปข้างตะวันเอ็งรับมือกับไอ้พวกน่าสงสัยนั่นได้ไหมมันอยู่บนต้นไม้ด้านหลัง บ้าเอ้ยไอ้เสนาบดีนั่นถูกบางอย่างยึดร่างไปแล้ว มยมตะโกนบอกตะวันที่เพิ่งได้สติดามพขันถูกจับเอาไว้แน่นใบหน้าตะวันได้หันมองขึ้นไปยังต้นไม้ที่อยู่ห่างออกไปไม่ถึงห้าสิบเมตร ปรากฏร่างของเสนาบดียืนเสียยิ้มอยู่พร้อมกับเหล่าทหารซึ่งคาดว่าเป็นบริวารของมันอีกสิบตน <laughs> บาปโทสะเอ๋ยมึงกำลังลำบากเพราะมนุษย์เพียงสองคนเนี่ยนะ เสียงเสนาบดีพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงยียวนกวนประสาท หุบปากไปบาปราคะท่าทีของมึงจะทำให้นายท่านไม่พอใจ และหากมึงยังอยู่ในร่างมนุษย์อีกแล้วก็กูจะสังเวยมึงไปอีกตน บาปโทสะสบถคำรามด้วยความไม่พอใจกับบาปแห่งราคะที่อยู่ในร่างเสนาบดีที่ยืนถือเคียวอยู่บนต้นไม้ ขออภัยขอรับท่านนาคราชท่านครุฑอสูร เสนาบดีกล่าวก่อนจะทำสัญญาณมือให้กับบริวารตน เสียงร้องคำรามของเสือดังสนั่นหวั่นไหวพร้อมกับร่างของบริวารบาปแห่งราคะกลายร่างเป็นเสือสมิงลายพาดกลอนร่างใหญ่กระโจนเข้าไปจู่โจมตะวันทันที ทว่าราวกับจะเป็นสัญชาตญาณของเสือร้ายที่ไม่ถูกกันเหมือนดั่งสุภาษิตที่ว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้เหล่าผีเสือสมิงที่พรานไก่ได้ปลดปล่อยออกไปได้พุ่งคำรามเข้าขย่ำฟัดเหวี่ยงกันระหว่างคมเขี้ยวและกรงเล็บทันที และตอนนั้นก็มีเสียงการปะทะกันระหว่างหอกกระดูกและมีดหมอของมยมที่เกิดพลังอาคมสว่างไสววูบวาบไปหมด ฝูงสัตว์มีพิษได้กรูรุมเข้ามาหาจุดที่ตะวันและมยมกำลังยืนอยู่ บัดนี้ทั้งสองได้ถูกล้อมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว น่าแปลกนักที่พวกมันสูดเอาพิษกูเข้าไปแล้วแต่กลับไม่เป็นอะไร มันมีสิ่งใดต้านพิษนาคราชพิษเช่นกูได้อีก นาคราชอสูรเอ่ยด้วยความไม่พอใจ อีกทั้งเหล่าสัตว์มีพิษทั้งหลายที่พ่นออกไปยังดูมีท่าทีหวาดกลัวมยมและตะวันราวกับเป็นความหวาดกลัวตามสัญชาตญาณ <laughs> เมื่อเดี๋ยวข้าเด็ดหัวมันมาให้ขอรับท่านนายท่าน เสียงยียวนกวนประสาทดังมาจากร่างของเสนาบดีที่อยู่บนต้นไม้ก่อนที่ร่างที่เคยเป็นเสนาบดีจะค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นครึ่งคนครึ่งเสือเคียวที่ถือไว้ก็กลายเป็นส่วนหางของเสือที่ดูคมกริบ และตอนนี้เสือลายพาดกรตัวใหญ่ก็กระโจนเพื่อจะขย่ำตะวันทันที